ใครที่ใช้งาน TikTok อยู่แล้วรู้สึกว่า TikTok มันช้ามันค้างมันอืดมันรวน แล้วจะมีวิธีแก้ไขแบบไหน ง่ายนิดเดียวดูคลิปนี้ให้จบเลยนะครับ อันดับแรกนะครับให้เพื่อนๆไปที่ Play Store ก่อน นะครับ กดเข้ามาที่ Play Store นะครับ แล้วมากดค้นหาคำว่า TikTok นะครับ พิมพ์ TikTok ไปเลยนะครับ TikTok แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ มาดูว่านะครับ TikTok ของเรานะครับ มันอัปเดตเป็นเวอร์ชั่นใหม่หรือยัง นะครับ ถ้าใครที่ยังไม่ได้อัปเดตให้กดตรงนี้นะครับ มันจะมีคำว่าอัปเดตตรงนี้นะครับ แต่ถ้าของใครที่เป็นเวอร์ชั่นใหม่แล้วนะครับ มันจะขึ้นคำว่าเปิดแบบนี้ นะครับพอของเราเป็นเวอร์ชั่นใหม่แล้วยังรวนอยู่ใช่ไหมนะครับ ให้เราเข้าไปที่ TikTok ของเรานะครับ เสร็จแล้วให้เรามากดที่คำว่าโปรไฟล์นะครับตรงนี้ เสร็จแล้วให้เรามากดที่ขีด3ขีดข้างบนนี้ แล้วมาที่คำว่าการตั้งค่าและความเป็น ส่วนตัวนะครับ แล้วเลื่อนลงไปข้างล่างนะครับ หาคำว่า เพิ่มพื้นที่ว่างนะครับ กดเข้าไป เห็นไหมครับ cache นะครับ กดล้าง cache นะครับ การล้าง cache ตรงนี้นะครับ จะเป็นล้างขยะที่ TikTok สร้างขึ้นนะครับ อย่าลืมหมั่นเข้ามาล้างตรงนี้ด้วยนะครับ อันต่อมานะครับ ดาวน์โหลดนะครับ จะเป็นเอฟเฟกต์ฟิลเตอร์สติกเกอร์ นะครับ ใครที่ ยังไม่อยากล้างก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าใครที่ไม่ใส่ใจอะไรไม่มีอะไรที่จำเป็นให้กดล้าง แบบนี้ ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วให้เรากดออกไปแล้วก็กดปัดทิ้งไป แบบนี้ ให้เราไปที่การตั้งค่า กดเข้าไปที่การตั้งค่า เสร็จแล้ว ให้เราไปที่คำว่าแอป หรือจัดการแอป กดเข้าไป เสร็จแล้วให้เราเลื่อนหา TikTok ของเรานะครับ เลื่อนลงมาเห็นไหมครับ TikTok กดเข้าไปที่ TikTok นะครับ เสร็จแล้วมาที่คำว่าการใช้เนื้อที่เก็บข้อมูล กดเข้าไป แล้วมาล้าง cache ตรงนี้ออกด้วย นะครับ ให้ cache เป็นศูนย์ให้ cache เป็นศูนย์แบบนี้นะครับ แล้วเราก็กด Restart เครื่อง 1 รอบนะครับ แค่นี้ TikTok ของเราก็จะกลับมาใช้งานได้เร็วและแรงเหมือนเดิมแล้วนะครับ ก็หวังว่านะครับคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ